อายุ 59 จะเศร้าไปทำไม มันเป็นเพียงแค่ตัวเลข เป็นอายุตามวันเดือนปีเกิดเท่านั้น สมรรถภาพทางกาย อายุกายสิคะสำคัญกว่า มาค่ะ ทุกคนใครที่อยากได้อายุกายที่ดี อายุกายที่อ่อนกว่าอายุจริง สมรรถภาพทางกายนะคะ ก็ลุกมาออกกำลังกายกันนะคะ